รถเมล์สองแถวขนาดกลางคันหนึ่งนะคะหรือจะเรียกง่ายๆว่าเศษเหล็กเศษไม้เคลื่อนที่อันนี้น่าจะเหมาะกว่านะคะเพราะว่ามันเก่ามากกำลังคลืบคลานช้าๆเอียงซ้ายเอียงขวากระดกหน้ากระดกหลังพร้อมกับมีเสียงออดแอดตึงตังดังตลอดเวลาเพราะว่าสภาพของถนนในสมัยนั้นมันเป็นทางเกวียนนั่นเองค่ะ ผู้โดยสารที่นั่งอยู่บนรถก็มีอยู่ประมาณ10กว่าคนทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนั่งกันมาอย่างระมัดระวัง ที่ต้องบอกว่าระมัดระวังนี่ก็คือระวังหัวตัวเองนะคะมันจะกระเด้งขึ้นไปกระแทกกันกับหลังคารถหรือบางทีอาจจะถลาไปด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ แต่ละคนมองดูเหมือนผึ้งจะออกมาจากหลุมฝุ่น โดยเฉพาะเด็กท้ายรถเนี่ยนะคะเหมือนกับใครเอาลิงคลุกฝุ่นไปผูกเอาไว้ แต่ผู้โดยสารทุกคนก็ต้องอดทนค่ะเพราะว่ามันเป็นรถเมล์เที่ยวสุดท้ายระยะทาง50กิโลเมตรจากตัวเมืองเข้าถึงหมู่บ้าน ตอนนั้นเป็นปีพุทธศักราช 2511 การคมนาคมยังไม่สะดวกสบายรถเมล์โดยสาร2แถวก็มีเพียงแค่ 2-3 คันเท่านั้นวิ่งรับส่งผู้โดยสารก็ไม่ค่อยเต็มที่นักนะคะเพราะว่าต้องเข้าโรงซ่อมทุกวัน เจ้าเศษรถ2แถวคันนั้นคลานมาเรื่อยๆแล้วก็มาจอดกันกับทางเฉพาะคนเดินที่แยกลงไปจากถนนใหญ่ซึ่งจะเป็นทางที่ใช้เดินเข้าไปยังหมู่บ้านคาอีกประมาณ3กิโลทีนี้สองฟากทางเดินมันจะเป็นป่าละเมาะแล้วก็หนาทึบไปด้วยต้นไม้ใหญ่ มีผู้หญิงสาวคนหนึ่งค่ะ ก้าวลงมาจากรถคันนั้นแล้วรถคันนี้ก็ค่อยๆเคลื่อนตัวขโยกขยเยกออกไป ผู้หญิงคนนั้นยืนมองซ้ายมองขวาแล้วก็ก้าวเท้าเดินไปตามทางเล็กๆที่แสนจะรกไปด้วยหญ้ากิ่งไม้ใบไม้ ถิ่นนี้ก็คือบ้านเกิดของเธอค่ะผู้หญิงคนนี้ชื่อเดือนนะคะเป็นลูกสาวคนโตของหมอด้วงซึ่งเป็นหมอรักษาโรคแล้วก็เป็นหมอทางไสยศาสตร์อีกด้วย หมอด้วงนี่แกมีลูกสาวเพียงแค่2คนลูกคนเล็กชื่อว่าสาวดาวส่วนเมียแกได้ตายไป10กว่าปีแล้วนะคะเดือนเป็นคนสวยน้าของเธอเนี่ยได้ให้เธอมาช่วยขายของในเมืองไม่ว่าจะเป็นการเย็บเสื้อผ้าในร้านนะคะเป็นการตกแต่งหุ่นเป็นการวัดให้กับลูกค้าคือบริการครบวงจรเลย หลายเดือนแล้วที่เธอเองก็ไม่ได้กลับมาเยี่ยมบ้านวันนี้เธอก็เลยขออนุญาตน้าของเธอเนี่ยมาเยี่ยมพ่อแล้วก็มาเยี่ยมน้องสาว อย่างที่บอกค่ะคุณผู้ฟังค่ะว่าระยะทางเดินเข้าไปหมู่บ้านไม่ไกลมากถ้าเป็นเวลากลางวันก็เพียงแค่3กิโล แต่ว่าณตอนนี้ค่ะมันเป็นช่วงเย็นกว่าจะมาถึงก็ค่ำมืดแล้วนะคะประมาณสักเกือบจะทุ่มไฟฉายก็ไม่มีไม้ขีดเทียนอะไรก็ไม่มีเธอเองก็เลยต้องเดินเข้าไปทั้งๆที่มันมืดๆแบบนี้แหละก็ได้อาศัยท้องฟ้าให้ช่วยบรรยากาศมันก็เลยไม่มืดเกินไปพอที่จะมองเห็นสิ่งต่างๆได้ในระยะใกล้ๆ เธอเองก็นึกโมโหที่สุดนะคะที่เธอเนี่ยโทษรถสองแถวคันที่นั่งมาด้วยเพราะว่ามันวิ่งช้าเหลือเกินเหมือนคลานเลยนะคะ หญิงสาวคนนี้เดินมาได้ประมาณ1กิโลเมตร ทว่าเมื่อถึงสามแยก ที่ชาวบ้านเขาลือกันว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นทางผีผ่านเธอเองก็ชะงักขนลุกไปทั้งตัวเกิดความกลัวขึ้นในขณะที่ก้าวเท้าเดินตรงไปอยู่ๆที่โค้งข้างหน้าห่างออกไปเพียงประมาณ7เมตรค่ะมีแสงไฟวูบวาบแต่ยังไม่เห็นว่าเป็นแสงของอะไรเธอเองก็หยุดอยู่กับที่มือเนี่ยถือไม้กำไว้แน่นเลยหัวใจเต้นแรงค่ะ แสงไฟค่อยๆโผล่ออกมาให้เห็นว่าเป็นแสงสว่างจากใต้นั่นเอง มีชายฉกรรจ์3คนกำลังเดินเซไปเซมาพูดคุยกันเสียงดังลั่นป่าเดือนขยับตัวเพื่อเข้าไปแอบหลังดงไม้แต่ไม่ทันนะคะเพราะว่าผู้ชาย1ใน3คนเห็นเธอซะก่อนมันก็ตะโกนถามทันทีว่าเฮ้ยนั่นใครวะหยุดนะนี่ข้าไอ้ผานะเว้ยหยุดอยู่ตรงนั้นแหละ แล้ว3คนก็กรูเข้าไปล้อมเธอเอาไว้ แต่ละคนกำลังเมาได้ที่ค่ะพวกมันเองก็จ้องไปที่ร่างของเธอด้วยดวงตาวาวโรจน์เดือนขยับไม้ในมือเฮ้ยพวกเรานี่มันอีเดือนลูกสาวหมอด้วงนี่ว่า เดือนเดือนใช่ไหมเนี่ย ไอ้ผาเนี่ยนะคะมันทำตัวเป็นนักเลงอันธพาลทีนี้พอเหล้าเข้าปากทีไรนี่เที่ยวรังแกข่มเหงชาวบ้านตามใจชอบซึ่งก็ถือว่าเป็นลูกคนเดียวหรือว่าลูกโทนของเศรษฐีผ่อง เดือนก็ทำใจดีสู้เสือยิ้มให้แล้วก็พูดจากับมันดีๆว่า ใช่จ้ะพี่ โชคดีจังเลยพี่ผาที่เจอพี่ผาที่นี่ฉันเพิ่งมาจากในเมืองนะจ๊ะจะเข้าบ้านกลัวแทบแย่ แล้วนี่พวกพี่ไปไหนกันมาเหรอจ๊ะ โอ้น้องเดือนพี่ผามารอรับน้องเดือนไงล่ะจ๊ะมาให้พี่กอดซะดีๆ พอพูดจบค่ะมันก็รวบร่างอรชรสาวเดือนเนี่ยเข้าไปกอดเอาไว้ เดือนเองเธอตกตะลึงชั่วครู่เพราะนึกไม่ถึงแน่ว่าไอ้ผามันจะรวบรัดเอาแบบนั้น ไอ้ผามันก้มลงมาจะหอมแก้มเดือนก็เลยตัดสินใจผงกหัวตัวเองออกมาห่างๆแล้วก็โขกหน้าตัวเองเข้ากันกับใบหน้าของไอ้ผาเต็มแรงจนเสียงดังปัก เสียงร้องของไอ้ผาดังลั่นเลยค่ะแล้วร่างของมันก็ถอยหลังมือทั้งสองข้างนี่ยกขึ้นกุมไว้ที่ตาซ้าย ร่างของเดือนจึงหลุดออกมาได้ไม้ที่ถืออยู่ในมือเธอก็หวดลงไปที่ร่างของไอ้ผาอย่างไม่นับ แต่อย่างว่าแหละคุณผู้ฟังเรี่ยวแรงของผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเดือนเนี่ยจะมีสักเท่าไหร่เชียวไอ้ผาก็หัวเราะอย่างบ้าคลั่งเพื่อนมันสองคนต่างก็ร้องเชียร์เสียงลั่น เดือนเองก็หมดแรงยืนหอบตัวโยนก็รวบร่างของเดือนเอาไว้อีกครั้ง ในครั้งนี้แหละนะคะที่เดือนเองไม่มีทางหนีอีกแล้วต่อสู้ก็ไม่ได้เพราะว่าเพื่อนไอ้ผาสองคนวิ่งเข้ามาแล้วก็ช่วยยึดมันเอาไว้ เดือนเธอตะเบงเสียงร้องขอความช่วยเหลือแต่ก็มีเพียงเสียงดังอึกในตอนท้าย นั่นคือเธอถูกต่อยอย่างแรงที่ท้อง แล้วลูกน้องไอ้ผาคนหนึ่งค่ะ ก็ลากเธอไป มือขวาไอ้ผาเนี่ยก็เงื้อขึ้นตบลงไปเต็มหน้าของสาวเดือน เธอเองก็ทำทีว่าจะหมดสติไอ้ผามันก็เลยรวบร่างของเธอเข้ามาแล้วก็หันไปร้องสั่งลูกน้องว่าเฮ้ยไอ้ทวนไอ้ชิน มึงสองคนออกไปดูต้นทางเอาไว้คนละด้านนะเว้ย ข้าจะเอาอีเดือนเป็นเมียก่อนและจะแบ่งให้มึงสองคนด้วยไปสิวะ อยู่ๆสิ่งไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นค่ะ เมื่อมีเสียงของไอ้ผานี่แหกปากร้องออกมานะคะเพราะว่าเดือนเองใช้ปากกัดลงที่หูของมันเต็มคำ มันดิ้นรนไปมาอย่างเจ็บปวด เธองับหูของมันแน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้มันเองก็ทนทานกับความเจ็บปวดเหลือเกิน ไอ้ผานี่ตัดสินใจสะบัดหน้าเต็มแรง อีเวนมึงกัดหูกู มือของมันเองก็ควานไปที่กางเกงค่ะดึงด้ามมีดพกเล่มใหญ่ออกมาเงื้อขึ้นสูง แล้วก็แทงพรวดลงเต็มแรงที่อกซ้ายของสาวเดือน ร่างของเดือนสะดุ้งเฮือกสุดตัวแล้วก็ดิ้นอย่างเจ็บปวดเลือดสีแดงทะลักออกมาจากทรวงอกเหมือนท่อประปา ไอ้ผาเองนี่กำลังบ้าเลือดมันก็กระหน่ำแทงลงไปไม่ยั้ง ร่างของเดือนสะดุ้งเฮือกแล้วก็กระตุก 2-3 ครั้งก่อนจะนิ่งสนิท มีหนำซ้ำนะคะไอ้ผาเองมันยังคงยัดเยียดความเป็นผัวให้กับเธอทั้งๆที่เธอก็ตายกลายเป็นศพไปแล้วจนกระทั่งเสร็จกิจไอ้ผาก็ลุกขึ้นแต่งตัวพลางร้องเรียกสมุนคู่ใจบอกเอ้ยไอ้ทวน มาเลยเว้ยถึงคราวของเองแล้วไปหาความสุขให้เต็มที่ จนกระทั่งลูกน้องเสร็จกิจแล้วทั้งสองคนเพิ่งรู้นะคะ ว่าที่พวกมันหาความสุขอยู่นั้นมันก็คือศพ แล้วลูกน้องของมันก็ต้องตะลึงอีกครั้งหนึ่งค่ะเมื่อไอ้ผาเนี่ยใช้มีดอันเดิมนี่แหละปาดคอสาวเดินอีกครั้งจนหัวหลุดออกจากตัวก่อนจะออกคำสั่งเฮ้ยเอ็งสองคนอุ้มศพเมียรักของข้าไปทิ้งในป่านู่นเร็ว ไอ้สองคนก็ช่วยกันหามศพที่ไม่มีหัวของเดือนเข้าไปในป่าโดยไอ้ผาเองก็ถือใต้สองทางให้สักครู่หนึ่งทรชนทั้งสามก็พากันเดินออกมาที่ถนนและก็บ่ายหน้าเดินไปอีกทางแยกหนึ่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ ในเวลาเลยเที่ยงคืนชาวบ้านทุกคนในหมู่บ้านคาพากันนอนหลับไหลอย่างมีความสุขแต่ที่บ้านหมอด้วงมีเสียงเห่าหอนของบรรดาหมาอยู่ที่ใต้ถุนดังขึ้นชวนให้ขวัญผวาอย่างยิ่ง พ่อจ๊ะ พ่อเดือนมาแล้วจ้า สาวดาวซึ่งเป็นน้องของสาวเดือนผู้เคราะห์ร้ายถึงกับขนลุกขึ้นมาเมื่อได้ยินเสียงเรียกพ่อที่แสนเยือกเย็น ดาวก็รีบลุกขึ้นจากที่นอนเปิดมุ้งออกมายืนเพ่งตามองลงไปหน้าบ้าน เธอเองคลำหาตะเกียงเพื่อจุดให้มีแสงสว่างแต่ก็หาไม่เจอนะคะ ในขณะนั้นดาวเนี่ยเธอได้ยินเสียงเหมือนคนดุหมาอยู่ทางหน้าบ้าน หยุดนะไอ้มอบไอ้ดำ จำข้าไม่ได้หรือยังไงหึ จากแสงสว่างสลัวของเดือนจากท้องฟ้าประกอบกับความโปร่งโล่งของหน้าบ้านสายตาของดาวเนี่ยก็ไปหยุดอยู่ตรงโคนต้นชมพู่นะคะ ร่างผู้หญิงคนหนึ่งยืนนิ่งอยู่ใต้เงาต้นชมพู่ดาวมองไปก็เห็นเพียงแค่ผ้าถุงแล้วก็สวดทรงขึ้นมาถึงหน้าอกเท่านั้นส่วนใบหน้ามืดค่ะเพราะว่ามันมีร่มไม้บัง ดาว พี่เดือนมาแล้วแต่ยังไม่ถึงบ้านบอกพ่อด้วยนะ แล้วก็ร้องไห้ แล้วร่างของเดือนก็ค่อยๆสลายไปกับความมืดตรงนั้น ดาวนี่ถึงกับถอยหลังกรูดแล้วก็ชนเข้ากันกับหมอด้วงผู้เป็นพ่อทั้งสองต่างคนต่างตกอกตกใจซึ่งกันและกันดาวจะบอกพ่อแต่ก็พูดไม่ออกคือมันตื้นตันในลำคอไปหมดค่ะหมอด้วงเองก็จุดตะเกียงสว่างวาบขึ้น แกมองเห็นใบหน้าของลูกสาวแกขาวซีดปากสั่นเหมือนคนหนาวจัดในดวงตาก็มีน้ำตาคลอหมอด้วงก็ยกมือขึ้นลูบหัวอย่างปลอบโยนแล้วก็พูดว่า ลูกเอ้ยความตายเนี่ยมันมีทุกคนหนีไม่พ้นหรอกจะตายช้าหรือตายเร็วมันก็ขึ้นอยู่กับชะตากรรมของแต่ละคนพ่อรู้แล้วว่านางเดือนมันตายเพราะเดือนมันมาเข้าฝันบอก ลูกก็ไปสวดมนต์ไหว้พระแผ่ส่วนบุญให้พี่เขาเถอะไป ไปนอนเถอะไม่ต้องกลัวหรอกพ่อก็จะนั่งอยู่ในห้องพระนี่แหละ ลูกสาวของแกก็ปฏิบัติตามด้วยดีนะคะแม้ว่าจิตใจจะเศร้าหมองก็ตาม วันรุ่งขึ้นหมอด้วงพบศพลูกสาวนอนคว่ำอยู่ในหลุมใหญ่ที่รกไปด้วยหญ้าแล้วก็เศษกิ่งใบไม้ศีรษะเธอหายไปจากร่างค่ะ ตรงลำคอของศพนี่มีไม้รวกขนาดโตกว่านิ้วโป้งก็คือยาวคืบกว่าปักลงไปสร้างความสยดสยองให้กับทุกคน ทีนี้คืนแรกของการตั้งศพที่วัดไอ้สามทรชนมันก็กำลังจ่ายเงินค่าเหล้าที่ร้านเหล้าแล้วก็พากันเดินส่ายอาดอาดออกจากร้านไอ้ผาเนี่ยถือขวดเหล้าขาวติดมือมาด้วยเหมือนเดิมกินไปเดินไปดื่มไป อยู่ๆสายตาของมันก็มองไปเห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งเดินเรื่อยๆจากทางด้านหลังศาลารอรถ มันเองก็มองนะคะมองผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงคนนี้ก็หันมาแล้วก็ยิ้มกับมัน น้องสาวจะรีบไปไหนจ๊ะ ถ้าน้องจะเดินไปทางนั้นน่ะมันป่าช้านะน่ากลัวจะตายไป น้องมาไหว้ศพพี่เดือนนะจ๊ะจะรีบกลับบ้านเพราะว่าเดี๋ยวจะดึกมากบ้านน้องอยู่เลยป่าช้านี่ไปเองเดินผ่านป่าช้าจนชินแล้วจ้ะเรื่องผีน่ะน้องไม่กลัวหรอกแต่กลัวคนมากกว่า ให้พี่ไปส่งไหมจะได้รู้จักบ้านน้องด้วย ผู้หญิงปริศนาคนนี้ก็ไม่ปฏิเสธนะคะแต่ก็ยิ้มให้มันพร้อมกับพยักหน้าไอ้ผาก็เลยเรียกเพื่อนทั้งสองเนี่ยให้ตามมันไปห่างๆเพื่อนสองคนก็รู้ดีค่ะว่าไอ้ผามันได้เหยื่ออีกแล้วอ่ะเดี๋ยวสองคนเนี่ยมันต้องมีส่วนแบ่งด้วยล่ะ อยู่ๆหมาก็หอนขึ้นมาค่ะหมาหลายตัวพากันหอนขึ้นเสียงดังก้องกังวานไปหมด สายลมพัดออกมาจากป่าช้าก็ได้นำเอากลิ่นเหม็นเน่าของซากศพมาด้วยไอ้ผาเองมันก็เพ่งมองไปข้างหน้าเห็นร่างของผู้หญิงคนนั้นหันกลับมาค่ะแต่ไม่มีหัวนะคะ ร่างไอ้ผาผวาขึ้นอย่างอัตโนมัติตะโกนแทบไม่เป็นภาษามนุษย์เพราะอยู่ๆมันเห็นว่าเลือดสีแดงเข้มพุ่งออกมาจากลำคอเหมือนท่อแตกและมันก็หงายหลังผึ่งลงบนพื้น จากเสียงร้องคราวแรกของไอ้ผาทำให้เพื่อนทั้งสองสงสัยแล้วมันก็ต้องเบรกพรืดเหมือนกันเมื่อเผชิญหน้ากันกับร่างของอสุรกายที่ยืนทะมึนอยู่พร้อมกันกับเสียงตวาดดังออกมาจากลำคอ ไอ้ชินไอ้ทวนไอ้ระยำมึงจำกูได้ไหม มึงช่วยกันข่มขืนศพกูร่วมกันฆ่ากู เพราะฉะนั้นพวกมึงทั้งสองสมควรตายพร้อมๆกัน ทรชนสองคนนี่ใจหายวูบค่ะยืนตัวแข็งขาสั่นพับๆเหมือนเจ้าเข้าความกลัวถึงขีดสุดเด่นนรกทั้งสองก็พาร่างตัวเองลุยไปด้านหน้าอย่างบ้าคลั่งส่วนไอ้ทวนเนี่ยอยู่ใกล้หน่อยมันขยับร่างจะวิ่งตามไอ้ชินปรากฏว่ามือของผีหัวขาดก็คว้าคอหมับเข้าไว้พร้อมกับเหวี่ยงร่างไอ้ทวนลอยไปข้างทางหลุมฝังศพมันเองก็ร้องโหยหวนแล้วทุกอย่างก็เงียบสนิทก็ได้ยินแต่เสียงหัวเราะดังก้องป่าช้าของผีหัวขาดเท่านั้น ส่วนไอ้ชินมันวิ่งวิ่งอย่างเดียวค่ะปากก็ตะโกนไปเรื่อยบอกกลัวกลัว และมันก็คงวิ่งตะโกนต่อไปจนตับแตกตายเพราะสติมันฟั่นเฟือนไปซะแล้ว ในวันรุ่งขึ้นตอนเย็นจะมีการเผาศพของเดือนที่ศาลาตั้งศพนั้นกำลังวุ่นอยู่กับการจัดอาหารเลี้ยงพระเพลและก็เตรียมสิ่งของในการเผาศพจนได้เวลา 4 โมงเย็นครึ่งนะคะบรรดาแขกเรือที่พากันมาเผาศพก็ทยอยกันมามากมายเพราะหมอด้วงแกเป็นคนดีมีคนเคารพนับถือทั่วไปแม้แต่หมู่บ้านอื่นก็ตาม ในจำนวนแขกที่มานั้นก็มีเศรษฐีผ่องค่ะซึ่งเป็นพ่อของไอ้ผาเพื่อนรักของหมอด้วงซะด้วย เอ้ยฉันเสียใจด้วยนะพี่ด้วงกี่หลานเดือนมันต้องมาตายตั้งแต่ยังสาวใครน่ะมันช่างมีใจโหดเหี้ยมเหลือเกินฆ่าได้แม้กระทั่งผู้หญิงตัวเล็กๆนี่ยังไอ้ผาลูกชายฉันอีกคนไม่รู้มันหายหัวไปไหนตั้งแต่เมื่อวานเย็นไม่ไหวเลยมันไม่เอาการเอางานอะไรฉันละระอาใจที่สุด จนกระทั่งพระสวดพิธีเผาหลอกเสร็จสิ้นลงค่ะคราวนี้ถึงเวลาสวดจริงบ้างศพก็ถูกเผาจริงๆสัปเหร่อเนี่ยนะคะก่อนเผาก็มีการงัดฝาโลงเพื่อประกอบพิธีก่อนเผาจริงเหล่าญาติพี่น้องเพื่อนฝูงชาวบ้านต่างพากันมามุงดูสภาพศพที่นอนอยู่ในโลง ในจำนวนนี้ก็มีเศรษฐีผ่องรวมอยู่ด้วยพอฝาโลงถูกเปิดออกปุ๊บสิ่งที่ทุกคนได้เห็นเรียกว่ากรีดกราดโวยวายกันทุกคนเลยจากคนที่มุงดูนั่นก็คือสภาพศพที่กำลังขึ้นอืดของเดือนค่ะแต่ว่าระหว่างใต้ท้องน้อยลงไปมีศีรษะของไอ้ผาวางอยู่โดยมีมือสองมือถูกมัดตราสังขยุ่มอยู่บนเส้นผมเหมือนจะให้ทุกคนได้รู้นะคะว่าหัวไอ้ผาเนี่ยห้ามเอาออกไปไหนนะมันเป็นของข้าเท่านั้น นี่ก็เป็นเรื่องราวของความแค้นของวิญญาณสาวเดือนแค้นจนต้องกระชากหัวอยู่ที่บริเวณทางโค้งทางเข้าหมู่บ้านนะคะ